มาเพื่อนๆ <coughs> มากินเส้นเล็กแห้งกันค่ะโหชามเบลเลอร์เลย <laughs> นี่ มาอีโชว์เลย มาคำแรกกันนะ คำใหญ่ๆเลย <laughs> น้ำลายแตกเลย มาคำแรกเลยลุย เป็นเส้นเล็กคลุกน้ำมันธรรมดาใส่ซอสดำ มากินกัน ไม่มีอะไรมากเส้นลวกน้ำเส้นลวกน้ำแล้วคลุกน้ำมันพืช นั่นแหละปรุงรสโอเคเลย เป็นเมนูที่น่าง่ายเกิน <laughs> ไม่น่าเชื่อนะ <coughs> เส้นเล็ก อืดได้เหมือนนะ <laughs> เป็นเมนูง่ายๆนะคะแต่ว่าอร่อยนะลองมาทำกินนะเพราะว่า ในบ้านไม่ทำอะไรซื้อเส้นเล็กติดตู้เย็นไว้ ลวกเส้นเล็กกับน้ำมีน้ำมันกระเทียมเจียว น้ำตาลน้ำปลาเหมือนพวกเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยเหมือนก็กินก๋วยเตี๋ยวแห้งธรรมดาเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรมากกินง่ายๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แบบ มา <coughs> ขาดแคบหมู มีแคบหมูสักหน่อยนะโอ้เจ๋งเลย <laughs> ขาดแคบหมูลืมเอาแคบหมูมา
ทุกคนเราเจอนายอำเภอวูดดี้แล้วต่อไปเราจะเข้าห้องพักกันแล้วนะเราจะไปสำรวจห้องพักกันต่อดูซิว่าจะเจอนายอำเภอวูดดี้อีกไหมหรือจะเจอใครจะเจอบัซไลเยียร์หรือจะเจอตุ๊กตา
อร่อยค่ะ
ขึ้นห้องกันต่อเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายและตอนนี้ถึง
อาจจะมีเสียงการ์ตูนนะเพราะหลานสาวนอนดูการ์ตูน
โรงแรมใหญ่มากเป็นบ้านของ Toy Story มีตัวการ์ตูนมีตัวเยอะมากพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วไปกันต่อเลยครับข้างในโรงแรมเลยครับ ปุ่มกดลิฟต์ก็คือลูกกระล้อเหรอปุ่มกดลิฟต์เราต้องหาให้เจอนะแม่ ใช่ นี่ ทุกคนเห็นไหม sheriff ก็คือนายอำเภอตรงนั้นเป็นประตูธนาคารดูสิทุกคนประตูลิฟต์เขามีแบบ ตรงนี้เป็น hotel ประตูลิฟต์โรงแรม เราได้
เยอะจัดน่าจะกินไม่หมด ต่อลวกหน่อยเดียวมันน่าจะอืด <laughs> นะตอนความแบบโอ้ยกลัวไม่อิ่ม เลยทำได้เยอะเลยอะเธอกินจริงกินไม่หมด <laughs>
เรากำลังจะได้เข้าบ้านของ Toy Story กันแล้ว นี่นายอำเภอวูดดี้
ไปคำสุดท้ายแล้วอิ่มมาก
ไหน มีแต่พวกเราบิงไบค์ยูทูบไงแม่ ทุกคน เราเตรียมตัวนะว่าประตูลิฟต์จะเป็นอวกาศหรือเปล่า
อ๋อ
บัซไลเยียร์ไงเป็นธีมบัซไล
อิ่มมากเลย
เอาแล้ว
เหลือเยอะเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่ากันใหม่ <laughs> โอ้โหอิ่มมาก ไงป้าก็ ขอฝากเพื่อนๆทุกคน อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ป้าด้วยนะคะ ไปค่ะบ๊ายบายอิ่มมากแล้วดึกแล้วเดี๋ยวนอนก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
รอยเท้านายอำเภอใช่ไหมรอยเท้าบัซไลเยียร์คืออันไหนครับ
อิ่มจัดเหลือเยอะเลย